สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี ทางช่อง YouTube บุญเหลือวิถีชาวบ้านนะครับมื้อนี้เฮาพาพี่พน้องมาเมืองการเลี้ยงไก่บ้านแบบพื้นบ้านกึ่งปล่อยกึ่งขังนะครับ นี่ไก่อายุประมาณเดือนนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็ชั่วเช้าก็ปล่อยให้ไก่เพิ่นออกมากินอาหารจิกหญ้าจิกหยังนะครับ เพื่อผ่อนคลายเครียด นี่นะครับ หุ่นไก่น้อยพี่น้องนะครับ นี่ก็คือคอกไก่นะครับคอกตัวนี้ก็จะไว้แต่เป็นคอก ไว้แต่ขังนะครับ เวลาช่วงกลางคืนเพราะว่ากลางคืนนี่ป้องกันหมูหมาหมูหยังนะครับ ยามเว้นยามเช้านะครับช่วงเย็นเราก็มาปล่อยนะครับ ประมาณจักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับคันเฮาว่างเฮาก็มาปล่อย แล้วก็ถ้าเกิดเฮามีธุระเฮาก็เอาเพิ่นเข้าคอกยามแลงก็ว่างก็ค่อยมาต่อนะครับ มา ปล่อยต่อเพิ่นก็บ่ได้มากินหญ้านะครับ นี่ก็ได้มากินหญ้าไก่ก็สดชื่นครับพี่น้อง อืมนี่ไก่กำลังเดือนหนึ่งส่วนพวกไก่แม่นะครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์กับเพิ่นกับโตใหญ่เพิ่นก็ไปไกลนะครับปุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ปุ่น นี่ครับ ตัวนี้ก็ไว้กำลัง เดือนน้อยๆก็มีครับ ประมาณเดือนก็มีนะครับ ในส่วนนี้ออกมากินอาหาร ข้อดีของการที่เฮาเลี้ยงไก่แบบกึ่งปล่อยกึ่งขังนี่ก็คือการควบคุมอาหารนะครับ ควบคุมอาหารได้นะครับ เพิ่นกำลังผสมพันธุ์อยู่ ผมใส่พ่อพันธุ์สาม สามต่อสิบนะครับ ตอนนี้ เนี่ย นี่พ่อพันธุ์เพิ่นออกมาหาวแห้งครับพี่น้อง นี่แม่พันธุ์สายพันธุ์พื้นบ้านแท้นะครับ สายพันธุ์พื้นบ้านแท้เลยนะครับ นี่อู้ยนี่พี่น้องพี่น้องมาเมืองกันครับ นี่ก็คอกกับประมาณนี้แหละครับคอก คอกไก่ขอบชิดนะครับ เพราะว่าป้องกัน หมาป้องกันอย่างที่เพิ่นสิก่อให้เกิดอันตรายยามคืนได้นะครับยามเว้นเฮาก็ยังว่าพอรุ่นได้นะครับยามเว้น ให้ไก่เผด็จและออกกำลังกายนะครับ นี่ผ่อนคลายครับ นี่คือเฮาขังมิดชิดแน่นนะครับโรงเรือนก็ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องโรงเรือน นี่ไก่เฮาก็แข็งแรงครับนี่เพิ่นก็แข็งแรงเมืองว่าเหนียงเต็มตัวเลยครับ ก็สิปล่อยนี่เฮาก็ให้อาหารไปได้เลยครับบ่แม่นว่าเฮา ปล่อยออกมาเลยนะครับเพราะว่าเฮาก็ต้องอาอาหารเพิ่นก่อนให้เพิ่นอิ่มแล้วที่เหลือก็คือ ปล่อยออกมาเพื่อที่จะได้เพิ่นจะได้ผ่อนคลายกินหญ้ากินหยังจิกหยังเล่นจิกหยังไปนะครับถ้าเกิดเฮาขังอย่างเดียว ข้อดีมันก็มีครับคือควบคุมได้นะครับแต่ข้อเสียมันก็คือว่าไก่มัน เครียดนะครับไก่มันเครียดอาจจะมีการจิกกันตีกันแต่นี่ไก่บ่ทันเครียดจักโตครับผมนี่ เห็นบ่ครับ ไก่นี่บ่ทันได้อยู่ในอันเครื่องฟักเด้ครับให้แม่ฟัก ใส่แม่ฟักอยู่ประมาณ ช่วงที่ออกมานะครับมาอนุบาลนะครับให้แม่เพิ่นเฝ้าเลยนะครับเพราะว่าคอกมันหลายโตตัวใดเพิ่นออกจับมาใส่แม่เดียวเลยนะครับแม่เดียวเพิ่นก็สิเฝ้าดูแลจนว่าแข็งแรงแล้วค่อยเอาแม่เพิ่นออก แม่เพิ่นออกแล้วก็สิดูแลลูกเพิ่นต่อนะครับลองทดลองเอาแบบ บ้านๆเฮานะครับวัคซีนก็ใส่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่รอบสองเมืองมาครับผม นี่นะครับความสมบูรณ์ของไก่ ก็ เป็นหนึ่งอาชีพเสริมเด้อครับเป็นหนึ่งอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าผมก็มีงานเฮ็ดประจำแล้วก็ต่างว่างก็ได้มาถ่ายคลิปมาเมืองน้องไก่ ว่าปัญหาจะเกิดจากอีหยังแน่นะครับเฮาก็ยังเรียนรู้กันต่อไปพี่น้องเพราะว่าก็ยังเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงไก่ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับว่าเราจะเจอหยังอีกนะครับก็ต้องรอมึงก่อนตอนนี้ไก่ก็อยู่ประมาณเดือน กว่าน้อยๆกับมันก็มีสองรุ่นนะครับตอนนั้นก็บ่ทันฮอดเดือนดี นี่ครับทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ โต พ่อพันธุ์ก็สามโต แม่พันธุ์ก็ประมาณสิบกว่าโตนะครับเราก็ปล่อยใส่ไปก่อนนะครับยามคืนก็เข้าลกนั่นไว้ แต่บ่ทันได้รอบรั้วชิดดอกครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เฝ้าน้ำแน่ยามปล่อยนะครับนี่เพิ่นก็มากินอย่างมีความสุขเด้อครับนี่ อันตัวนี้เพิ่นตีกันแต่น้อยครับตัวนี้หัวบาด บ่แม่นตีกันแต่น้อยครับเพราะว่าแม่เพิ่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เพิ่น เพิ่นเตะเอาตอนเพิ่นตกเข้าไปในซุ่มนะครับ เพิ่นดุดเข้าไปในซุ่มบัดทีนี้แม่มันก็ใส่กันเลยครับ หัวลกหัวหลอดมาเลยนี่กำลังฝืนนะครับกำลังฝืนได้เอายาท่า <coughs> นี่ขอโทษครับ นี่เพิ่นนี่ครับ ตอนนี้ก็ เกี่ยวอีกจักหน่อยเกี่ยวเข่ายุ่งก็น่าจะหลายเขาก็ต้องมีการดูแลเรื่องยุ่งอีก จะได้กับเป็นกำลังใจพี่ให้น้องเด้อนะครับสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงไก่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็แอดมินก็คิดว่าน่าจะเอาไว้แต่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมด นะครับเพราะว่าเฮากำลังจะพัฒนาสายพันธุ์นำ ตัวนี้พ่อเพิ่นก็ใหญ่แม่เพิ่นก็ใหญ่นะครับเฮาก็ลองเอาไว้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดครับในนี้นะครับเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ให้ใหญ่หมดทั้งหมดแอดมินอยากจะได้ทั้งหมดอย่างขี้ไล่ก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ได้จักร้อยสองร้อยโต นะครับให้หลายๆคนนั้นก็ได้นะครับ นี่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นบิดแต่น้อยๆนะครับเฮาบ่ได้ยาต้านบิด นี่พ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์เพิ่นเฮาก็เลือกโครงสร้างที่เพิ่นใหญ่ๆแน่นะครับพ่อพันธุ์อันนี้สมัยตะกี้ก็เป็นนักสู้อยู่เด้ครับนี่ ขุนศึกไร้น้ำใจก็ได้ครับตีตายคาข้อครับ เลยมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาก็เลือกเอาแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกัน นะครับ มันก็ตัวใดมันชินแน่ก็อยู่ในเฮาแน่นะครับ ตัวใดมันบ่ค่อยชินกันนี่ นี่จังซี่นะครับเพิ่นหมุนตีกันโอ้ ฮะนะครับพี่น้อง โอ้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งความสุขเด้อครับผมนะครับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับในการที่จะอยู่ไร่อยู่สวน นี่ครับอยู่ไร่อยู่สวนอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่หน้าเฮานะครับเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากเว้นจากหน้าที่การงานมา เขาก็มาเลี้ยงไก่มึง เนี่ยอยู่ในนี่ก็บ่ทันหลายครับไก่นี่ก็เพาะเองเฮ็ดเองนะครับเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาที่แรกก็ เจ็ดแปดโตมาที่นี่เพิ่นก็เป็นสาวมาแน่ก็ออกมาแน่ก็ได้เป็นสิบโต ในนี่ก็เป็นลูก ในชุดที่เฮามาหมดครับนี่ หุ่นแรกนี่สิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมดอยู่ในนี่ครับ นี่เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถามมึงก่อนว่าตัวผู้มันสิได้จักโตตัวแม่สิได้จักโตเราสิจัดการคอกแบบใดนะครับ ไก่พื้นบ้าน แท้สายพันธุ์เลือดร้อยเลยนะครับมึงโครงสร้างโครงสร้างใหญ่เลยครับผมไก่นะครับหมวกโครงสร้างเอาไว้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ อายุเดือนหนึ่งนะครับผมเดือนน้อยๆนะครับเดือนน้อยๆก็บริจดไว้นำแต่ละช่วงนั้นนะครับ นี่นะครับพี่น้อง สำหรับครับถ้าใดที่อยากจะเลี้ยงไก่เด้อนะครับผมก็ ปัญหาหลักๆก็น่าจะมีแต่โรคแหละครับโรคแล้วก็ อันนี้ก็หมูหมานั่นแหละครับสุนัขนะครับหมูที่นั่นก็ระวังอยู่เท่านั้นแหละครับ สำหรับคนก็บ่ปานใดครับคนนี่ก็ มันก็บ่มาดุดอกครับเพราะว่าอย่างน้อยมันมามันก็อาจจะนี่นะครับระเบาระวังกันได้เพราะเรามีกล้องติดแต่ว่าหมานี่โอ้ยคันเข้ามาแต่ละเที่ยนะครับแต่จังซี่นี่ก็บ่ปัญหาครับเพราะว่าเข้ามาอย่างน้อยไก่เพิ่นก็ใหญ่แล้วเพิ่นกระโดดหนีได้แต่คำว่าเข้าคอกนะครับคันหมานี่หลุดเข้าไปในคอกนะครับคอกที่ให้ นอนยามคืนนะครับผมว่าละนาวเลยนะครับผมนะครับละนาวเลยกัดถิ่มกัดควงไว้เลยดังนั้นก็ขอบชิดมิดชิดนะครับนี่มันคอกแอดมิน เนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ตะไคร่นะครับตะไคร่เอาไว้ถ้ากันหมูนกนะครับได้บางส่วนนะครับกันหมูนกกระจอก กันกากันหยังนะครับอืมเห็นบอกตะไคร่ตะไคร่ดักนกนั่นแหละครับก็ ป้องกันไว้นิดหน่อยมันเข้ามามันก็เก่งๆกลัวๆแน่จักหน่อยนะครับแต่กันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับถ้าเพิ่นสิเข้าเพราะว่าเฮาอยู่ในนี่เฮาสิมีคอกแม่ไข่กำลังเพิ่นก็ กำลังจะ อันนี้วางไข่อยู่ไหมครับนี่ เอาแบบนี้เลยเด้ครับ นี่ไข่หนึ่งไข่หนึ่งนี่หั่งเพิ่นบ่ทันใส่ตู้ฟักครับตู้ฟักเขาก็เตรียมเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับแต่บ่ทันใส่ ลองให้เพิ่นฟักตามฤดูก่อนนะครับนี่ จุ้ยนี่ก็แม่หนึงปูน หมอบมาได้อครับผม อี เตรียมตัวหมอบมัด อีขอบชิดรั่วชิดอาหารกับอาหารบ้านๆเฮานั่นแหละครับให้กินนะครับให้กินอิ่มแล้วค่อยปล่อย มีห้ำ มีข้าวปลายนะครับมีห้ำมีข้าวปลายแล้วก็ มีหยังที่เศษเหลือจากครัวเรือนเฮานั่นแหละครับเป็นข้าวที่เฮาเหลือๆมาแล้วนะครับเฮาก็ เอามาใส่ผสมให้เพิ่นกินเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็ออกไปหากินหญ้า นี่ครับ พูดนี่แม่หมอบ นี่แล้วลงเรื่องกับประมาณนี้แหละครับเฮาสแลมปิดถ้าหน้าร้อนเฮาก็เปิดสแลมขึ้น เพื่อระบายอากาศได้เต็มที่หน้าฝนก็สาดแน่แหละครับเพราะว่าจะได้มันก็ต้องสาดอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นเถิบแบบนี้นะครับ มันก็แต่ไอ้มินก็จะใส่ผ้าลายปีหน้าจะใส่ผ้าลายอ้อมเพื่อป้องกันฝนสาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร้อนวันหนึ่งนี่ร้อนแห้งอีหลีครับพี่น้อง วันหนึ่งนี่ร้อนร้อน นะครับไก่หน่อยแม่แยกแม่เพิ่นเดี๋ยวพามึงแม่เพิ่นเข้ามาหาลูก แยกแม่ครับไก่หน่อย นี่คอกอนุบาลไก่ อืมฝนมันสาด แยกแม่เพิ่นออกบัดนี้แม่เพิ่นก็สิเข้ามาหาลูกบัดนี้ นี่ก็ นี่ไก่น้อย นี่พี่น้อง ตัวนี้ได้ประมาณบ่ทันฮอดอาทิตย์เด้อนี่นะครับบางตัวก็ฮอดอาทิตย์เพราะว่ามันหลายแม่นะครับมันหลายแม่มาอยู่นำกันให้แม่นี่เพิ่นเลี้ยงนะครับทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับยี่สิบตัว นี่ยี่สิบตัวให้แม่เพิ่นเลี้ยงตัวใดออกมาเอามาจับใส่เลยครับบัดนี้เพิ่นคุ้นชินกันแล้ว เพิ่นก็สิเป็นคอกเดียวกันนะครับอืม ตัวนี้ก็สิดำเนินการใส่วัคซีนแหละครับเพราะว่าสิเป็นอาทิตย์แล้วชุดนี้ต้องใส่วัคซีนเร็วๆนี้นะครับ นะนะครับพี่น้องเฮานี่ก็คือโดยรวมของคอก เอาแบบเฮ็ดแบบที่เฮามีเด้อพี่น้องนะครับแต่ก็ safe ที่สุดก็คือว่า safe เรื่องหมูหมาหมูหยังที่มันเข้ามากัดไก่กินไก่เฮานะครับ นี่ก็ safe อยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็พื้นที่ในการที่ให้เพิ่น ออกกำลังกายออกหาอยู่หากินนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไอ้นี่ก็จะเอาตะข่ายอ้อม รั้ว นะครับกันหมาระดับหนึ่งได้กันเพิ่นออกได้ระดับหนึ่งนะครับ ฟังทับปีก็เป็นหม่องที่ปล่อยย่างปล่อยเลี้ยงนี่ครับโดยรวมของคอกไก่เด้อนะครับมาทางรีวิว สถานที่พร้อมที่ นี่ครับก็ประมาณนี้ถ้าหลังนี่ก็จะเป็นหม่องให้เพิ่นมาเชียร์นะครับ มาเชียร์ให้ นี่เห็นบอกเพิ่นก็สิออกมาฟังพี่นะครับ พื้นที่ก็กว้างอยู่ครับนี่เพิ่นก็สิออกมากิน ถ้าพี่บัดนี้นี่ก็เป็นแหนแดงนี่ ก็เลี้ยงแหนไว้ถ้าเป็นอาหารเสริม เลี้ยงแหนแดงมาให้เป็นอาหารเสริมได้มาจากเบาเอ นี่ พี่พี่น้อง โอ้มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อนะครับหลังจากที่เฮา เลิกการเลิกงานมา นี่ครับเพิ่นก็สิมาอยู่มาหลบเพราะว่าเพิ่นก็สิ ย่านนกย่านกาแหละครับเพิ่นค่อยมาอยู่ลักษณะแบบนี้ นี่ไก่ โอ้มาทานครับ เดี๋ยวยังกิน ไปแล้วพี่น้อง นี่นะครับอ่ะโอเคเด้อนะครับผมนี่ก็มารีวิว นะครับลงแล้วก็ สถานที่เลี้ยงไก่บ้าน เพื่อขุนนะครับจะได้กับเป็นกำลังใจให้เด้อครับผมโอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ